สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแกงเห็ดโคนน้อย แบบบ้านๆกันนะคะ ใส่ปลาร้านะคะ แต่ว่าเสียดายไม่มีผักอีตู่ใส่เนาะ เห็ดโคนน้อยหรือว่าเห็ดถั่วเหลือง หรือว่าภาษาบ้านๆบางครั้งเขาก็เรียกว่าเห็ดฟางนะคะ เพราะมันเกิดกับฟางเนาะ กับบ้านๆนะคะ ตอนนี้ก็ล้างกันเร่งสปีดกันใหญ่นะคะ เห็นล้างเห็ดโคนน้อยแค่นี้เหมือน ไม่นานนะคะ แต่ว่าใช้เวลานานพอสมควรอยู่ เพราะว่าทั้งล้าง ทั้งตัดขาเห็ดนะ ตัดเอาเศษ ก้อนที่เขาทำก้อนเห็ดเนาะ มันติดขาเห็ดมาปาดทิ้งนะคะ เศษขี้เลื่อยเนาะ เหมือนไม่เยอะอะ เหมือนจะล้างไวอะ แต่ไม่ใช่อะ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เห็ดดอกใหญ่สวยน่ากินมากเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ว้าว ดอกใหญ่อวบๆ สวยน่ากินมากเลยค่ะ สะออนดอกใหญ่มากเลยค่ะ กินคงจะกรุบๆ อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแกงกันนะคะ แกงแบบบ้านๆใส่ปลาร้านะคะ แต่เสียดายค่ะไม่มีผักอีตู่ใส่ ดอกนี้น่ากินมากเลย อวบ ดอกใหญ่ๆ ยังดีที่มีดอกใหญ่ให้ได้กินนะคะ โอเคค่ะ ไปทำกับข้าวกัน ทุบตะไคร้นะคะ ใส่2หัวเลย ตั้งน้ำ อันนี้เห็ดฟางนะคะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้นะ ก็จะดูชื้นๆนิดนึง เอามาผ่า ครึ่ง หั่นครึ่ง เพราะว่ามันยาวไปเนาะ ว้าว ดอกตูม ดอกตูม อีกไหม มันซ่อนดอกใหญ่ นี่เรียกอย่างดอกใหญ่ เนี่ยถ้าผ่าครึ่งมันจะ เล็กไปปะ ว่ามันน่าจะเล็กไปนะ ไม่ขายนะ ถ้าขายก็ 80 บาท เอาไปชั่งแล้วนะ เกือบ6 ขีดเลย น้ำเดือดแล้วนะ ดอกใหญ่ประดับไว้ก่อน คิดอยู่ว่าจะผ่าดีไหมนะ ดอกใหญ่อะ ดอกใหญ่ดีไหม จริงไม่ต้องผ่าเนี่ย ดอกเล็กปนแล้วนะ กินสักหน่อยกลิ่นปลาร้าหอมๆ ผ่าสักหน่อยเนาะ อ๋อข้างในก็กลวงอ่ะ ถ้าไม่ผ่าล่ะ มีกี่ดอกวะ อุ้ยดอกนี้เด้อ ผ่าดอกนี้ มันใหญ่ไปนะ ผ่าแหละ สีมันเริ่มค้ำแล้วอ่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เทียม เทียม แห้ง ใส่ไปเดี๋ยวไม่เผ็ด แล้วก็ ใส่เกลือ แกงแบบบ้านๆนะ เค็มไหมนะ คลุกปลาร้านะ โอเคนะคะ แกงหมดเลยนะ หม้อนึงนะคะ หอมมากเลย ว้าว เห็ดยุบแล้ว หน้าที่ดูที่ผ่า อ๋อ มันหดลงแฮะ มันหดตัวลงอ่ะ รอบหน้าจะได้ไม่ต้องผ่านะ ดอกใหญ่ของเราอยู่ไหนวะ ชิมน้ำก่อนละกัน แซ่บค่ะ นี่ไงดอกใหญ่ อ๋อ มันก็จะหด เล็กลงอยู่นะ รอบหน้าจะได้ไม่ต้องผ่า ดูพอต้มสีมันก็เห็นชัดขึ้นอะ ว่าอีตอนเราล้างมันไม่ได้สีขนาดนี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่มาเยี่ยมหากันจะทยอยกลับไปหานะคะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย